สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่ชอบข่าวสารอะไรแบบนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกับฟองเคสซี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมีการเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสนใจแข้งรายนี้แต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับฟองเคสซี่นะครับปัจจุบันก็เล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับอยู่ดีๆก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะครับ หลักๆก็จะประมาณว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีแผนที่จะปล่อยเขาออกจากทีมเนื่องจากในซีซั่นล่าสุดเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ชื่อของเขาเนี่ยตกเป็นที่เชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีนะ เพียงแต่ทว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่ออย่าง The Atlantic ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าข่าวที่ลิเวอร์พูลสนใจแข้งรายนี้เนี่ย มันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับมันเป็นข่าวมั่ว หลักๆนะครับมันไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่สนใจแข้งรายนี้ซะทีเดียวนะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตั้งเป้าว่าจะดึงเขาเข้ามาเสริมทัพแล้วครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วง1ถึงซีซั่นก่อนนู่นนะ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะดึงตัวเขาเข้ามาในราคาประมาณสัก30ล้านปอนด์นะครับเพียงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดีลมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยล้มเลิกการให้ความสนใจของเขาไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งก็รวมถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ แถมนะครับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนนะครับว่าข่าวที่ฟรองซิเคสซี่แกมีข่าวกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นข่าวมั่วนะครับในตอนนี้นักเตะของเขายังคงมีความสุขดีกับสโมสร บาร์เซโลนานะครับ เพียงแต่ล่าสุดนะครับก็น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าแกจะถูกขับไล่ออกจากบาร์เซโลนานะครับเนื่องจากมันมีข่าวว่าบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการที่จะโละนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนะครับเพื่อที่จะประคับประคองให้บาร์เซโลนาเนี่ยมีเงินทุนในการใช้จ่ายที่เพียงพอนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยเงินไม่ค่อยมีเลยนะครับมีแต่หนี้สะสมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนที่ถูกรายงานออกมาจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเกี่ยวกับดีลของแม็กอลิสเตอร์หน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าในเย็นวันนี้นะครับจะยังไม่มีการประกาศชูเสื้ออย่างเป็นทางการของเขาแต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายนะเขาก็กำลังจะเป็นนักเตะคนใหม่ล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ก็ตรงตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าดีลของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือลิเวอร์พูลจะจ่ายกับไบรตันประมาณสัก 35 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมค่าตัวมันถึงได้ถูกขนาดนั้น และอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับในตอนนี้ก็ได้ตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลเนี่ยผ่านเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าน่าจะอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับที่เขาจะได้ชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับทางสื่อที่ชื่อว่า Liverpool Echo เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข่าวด่วนนะครับว่าเราน่าจะยังไม่เห็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ชูเสื้อ ให้สบายใจกันในช่วงนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดก็ไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับแค่บอกเอาไว้สั้นๆว่ายังไม่ชูเสื้อในช่วงนี้นะครับ ก็สั้นๆแค่นี้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะหลังจากนี้เราก็คงจะไม่ได้ทำข่าวของเขาแล้วนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าจูดเบลลิงแฮมนะครับยิ่งพูดชื่อนี้ก็ยิ่งช้ำชอกนะเป็นข่าวกับสโมสรลิเวอร์พูล มาเป็นปีเลยนะครับสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดซะอย่างนั้นนะครับซึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับพร้อมกับคำว่า Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เรอัลมาดริด บรรลุข้อตกลงในการคว้าจูดเบลลิงแฮมจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ในราคา103ล้านยูโรนะครับ อันนี้ก็คือรวมออปชั่นเสริมเข้าไปด้วยนะ โดยจำนวนเงิน103ล้านปอนด์นี้นะครับก็จะแบ่งเป็นเงินต้นประมาณสัก88ล้านปอนด์แล้วก็จะมีออปชั่นเสริมแบ่งเป็นประมาณสัก30กว่าล้านปอนด์นะครับก็ขึ้นอยู่กับผลงานส่วนตัวของเขานะว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยอะไรประมาณนี้นะครับ โดยดีลนี้นะครับเห็นบอกว่ามันเป็นคำสั่งโดยตรงจากคาร์โล อันเชลตินะครับที่เขาเนี่ยต้องการหาแข้งกองกลางหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมเป็น แข้งที่จะอยู่กับทีมได้แบบระยะยาวนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ย สองแข้งอย่างโทนี่ โคสแล้วก็ลูก้าโมดริชเนี่ยอายุก็มากแล้วนะครับความเคลื่อนไหวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช้านะ ซึ่งนอกจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานข่าวนี้เอาไว้นะครับก็มีทางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการอำลาจูดเบลลิงแฮมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าในดีลนี้เรอัลมาดริดไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในหลังจากนี้นะครับก็คงจะต้องรอให้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากทาง เรอัลมาดริดอีกทีนะครับว่าสุดท้ายแล้วจูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะใส่เสื้อสีขาวแล้วจะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้มาเกาะติดสถานการณ์ของเบนจามินปาวากันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตั้งราคาค่าตัวของเขาเอาไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเบนจามินปาวานะครับแข้งกองหลังของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในปัจจุบันนี้ก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเห็นบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากในซีซั่นก่อนเนี่ยเสียประตูค่อนข้างเยอะนะก็เลยอยากที่จะดึงกองหลังที่มันไว้ใจได้เข้ามาเสริมสักหนึ่งคนนะครับแล้วก็เป็นข่าวกับปาวาคนนี้นี่แหละ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโฟเลนเฟเดนเบิร์ก tier ของแกเนี่ยอยู่ tier หนึ่งเลยนะครับในสายข่าวของฟุตบอลเยอรมันนะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิก มีแผนที่จะปล่อยเขาออกจากทีมแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ประมาณเพียงแค่ 30 ถึง 40 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับถ้าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจในตัวเขาก็ยื่นข้อเสนอเข้าไปได้เลยนะครับ โดยนักข่าวท่านเดิมนะครับอ้างว่าในตอนนี้มีหลายๆทีมเกาะติดสถานการณ์ของปาวาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในตำแหน่งของกองหลังเนี่ยถ้าอ้างอิงจากสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับทางเอ็กโคเขาอ้างว่าในตอนนี้เนี่ยแข้งในตำแหน่งกองหลังยังไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของทางเจอร์เกนคล็อปนะครับเจอร์เกนคล็อปแกต้องการที่จะดึงแข้งในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมเสียมากกว่านะครับและเงินก้อนหลักๆที่จะใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นเงินในส่วนของแข้งกองกลางนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ากว่าที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเดินดีลของเบนจามินปาวาได้นะครับก็น่าจะเป็นช่วงท้ายในตลาดซัมเมอร์ครั้งนี้เลยนะครับซึ่งก็คงจะต้อง เกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะเดินดีลของเจ้าแข้งรายนี้ได้ทันเวลาหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแข้งอะคาเดมี่ที่ชื่อว่าเลตันคลาร์กสันกันหน่อยดีกว่านะครับ มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยเขาออกจากทีมนะ ก็ไอ้เจ้าเลตันคลาสันนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อของเขาสักเท่าไหร่นะเขาเนี่ยก็เป็นแข้งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันก็อายุ 21 ปีนะแต่หลักๆก็จะถูกสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยปล่อยตัวให้กับสโมสรอื่นไปใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งในซีซั่นก่อนก็ถูกสโมสรอาเบอร์ดีนยืมไปใช้งานนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าแกเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะ ทำประตูรวมกับแอสซิสต์ไปแล้วได้มากถึง 15 ครั้งเลยนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้อาเบอร์ดีนเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรายการยูโรปาลีกด้วยนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้นักเตะที่ชื่อว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้ามานะครับทำให้อนาคตของ เลตันคาสันที่เล่นในตำแหน่งกองกลางเช่นเดียวกันเนี่ยมันดับลงในทันทีนะครับเพราะขนาดก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่มีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้ามานะครับแกก็ไม่ค่อยที่จะได้รับโอกาสสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยในตอนนี้ก็มีหลายๆทีมติดต่อขอซื้อไอ้เจ้าแข้งในนี้ มาบ้างนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นทางด้านสโมสรอาเบอร์ดีนนี่แหละซึ่งก็เป็นสโมสรที่เคยยืมตัวเขาไปใช้งานนะครับก็กะว่าจะซื้อขาดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับไม่ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าหากอาบดินซื้อเจ้าแข้งรายนี้จริงๆเนี่ยค่าตัวมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อเถอะก็ราคาไม่น่าจะแพงเกิน10ล้านปอนด์นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวที่น่าสนใจในรอบวันนี้ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะจากกันไปถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมจะได้มีกำลัง ใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกๆวันนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมและขอกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับ สวัสดี ครับ